ครับ และวันนี้ครับเราร่วมแสดงความยินดีกับคู่สามีภรรยาคู่ใหม่ตบมือให้กับคู่สามีภรรยาในวันนี้ด้วยครับท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ
จะเป็นเพชรนิลจินดาใดๆก็ไม่ใสเท่ากับหัวใจที่ฉันให้เธอ เธออาจรู้ว่าในทะเลจะได้พบ ฝูงของพวกโลมาและบนฟ้า
ขณะนี้ใกล้ที่จะถึงเวลาแล้วนะครับขบวนขันหมากจะ
ยิ่งดึก
เข้ามาสู่บริเวณงานแห่งนี้นะครับ
ยิ่งมีแสงดาว อากาศหนาวตัวแปรที่ทำคนเราเหงา เธอเข้าใจ เหตุผลและความเป็นไปทั้งหมดนี้
ที่น้องเปาร้องเพลงที่อยากจะแบบให้บีมที่สุดอะค่ะ
เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่าง ที่ต้องการเธอเป็นนิทาน ที่ฉัน หลับตาและนอนฝัน
ขออีกอันขออีกอัน
ได้แล้วเหรอ
ให้บอกรักดังๆให้เจ้าสาวได้ยินโดยไม่ใช้ไมค์ค่ะ
โอ้โหได้
บีมรักนะได้ยินไหม
ได้ยินไหม ไม่ได้ยิน
บีมรักนะได้ยินไหม
โอเค
หัวใจ เธอหวานกว่าใคร น่ารักกว่าใคร หัวใจของผมน่ารักกว่าใครคุณรู้ไหม เธอยิ้มให้ใครทุกคนคงลงไม่ไหว ดาราชั้นไหนก็สู้เธอไม่ได้ หัวใจคุณใจผมไม่มองใครไหว หัวใจผมน่ารักกว่าใคร สวยขนาดนี้เธอจะไปมองใครอีกไหม หากมองผู้ใดขอให้สายตาพาผมตาย ระวังพูดไปแล้วเธอจะตายง่ายๆ เพราะหัวใจคุณคือที่หนึ่งของผมไง หัวใจของผมน่ารักกว่าใครคุณรู้ไหม เธอยิ้มให้ใครทุกคนคงลงไม่ไหว ดาราชั้นไหนก็สู้เธอไม่ได้ หัวใจคุณใจผมไม่มองใครไหว หัวใจผมน่ารักกว่าใคร
โอ้สาวเธอมั่นใจได้ไงว่าเขาจะไม่นอกใจ พวกผู้ชายชอบพูดคำหวานเมื่อเขานั้นอยากได้ใคร พอเธอรักเขาก็เปลี่ยนไปเหมือนเขาไม่มีหัวใจ มันคุ้มไหมที่เธอจะรับคำหวานที่เขาพูดเอาไว้ หวานใจของผมน่ารักกว่าใครนะคุณรู้ไหม เธอยิ้มให้ใครทุกคนคงหลงไม่ไหว ดาราช่องไหนก็สู้คุณเธอไม่ได้ โอ้หวานใจคุณจะให้ผมไปมองใครไหวล่ะ
หวานใจผมน่ารักกว่าใคร
แล้วใครล่ะจะหวานที่สุด One two three let's go.
หวานใจเธอหวานกว่าใคร น่ารักกว่าใคร
หวานใจของผมน่ารักกว่าใครนะคุณรู้ไหม เธอยิ้มให้ใครทุกคนคงหลงไม่ไหว ดาราช่องไหนก็สู้คุณเธอไม่ได้ โอ้หวานใจคุณจะให้ผมไปมองใครไหว ใจของผมน่ารักกว่าใครนะคุณรู้ไหม เธอยิ้มให้ใครทุกคนคงหลงไม่ไหว ดาราช่องไหนก็สู้คุณเธอไม่ได้ โอ้หวานใจคุณจะให้ผมไปมองใครไหว ใจของผมน่ารักกว่าใครนะคุณรู้ไหม เธอยิ้มให้ใครทุกคนคงหลงไม่ไหว ดาราช่องไหนก็สู้คุณเธอไม่ได้ โอ้หวานใจคุณจะให้ผมไปมองใครไหวล่ะ